สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่รับชมหนุ่งหนิงผ่านทาง YouTube ด้วยเนาะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะกับเกม Captain's Bounty นะหนุ่งหนิงก็เติมมา สองร้อยยี่สิบ บาท เออ เกมนี้หนุ่งหนิงก็เพิ่งได้ไปเนาะ ก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งแล้วกันเนาะหนุ่งหนิงอยากเล่นนะเกมนี้จะเริ่มที่เดิมพันแปดนะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะหนุ่งหนิงก็ยังดูไม่เป็นอยู่ดีเนาะเกมนี้ แต่มันแตกดีมากจากคราวที่แล้วที่เล่นไปนะ เดี๋ยวลองอีกสักรอบ อุ๊ย ไอ้จ้ะ scatter เข้าทุกคน หนุ่งหนิงได้ scatter มา โอ้โหย เกมนี้บอกเลยว่าเอา scatter แค่สามตัวเนอะ ไม่ยากไม่ยาก หนุ่งหนิงเก็บมาได้คูณหกนะ โอ้โห แต่เสียดายเกมนี้คือถ้ามันไม่แตกต่อเราก็ต้องมาไล่คูณใหม่นะทุกคนนะ ไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ โอ้โห อืมเขาขึ้นมาคูณหกแล้วก็ตกมาคูณสามอีกแล้วอ่ะ อืมได้มาร้อยห้าสิบบาท บวกเพิ่มมาหน่อย มีเก็บคูณหกแล้ว โอ้โห ไปไม่ถึงไหนจริงๆนะ scatter รอบนี้ หนุ่งหนิงขึ้นไปไม่ถึงคูณสิบห้าเลยอะ มาแล้ว โอ้โห ไอ้จ้ะ โอ้โห คูณสิบห้าแล้ววะทุกคน ก้อนโตมาหนุ่งหนิงได้ super mega หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาท โอ้โห scatter รอบนี้ได้มา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นะหนุ่งหนิงเพิ่มเดิมพันเป็น สี่สิบแล้วกันเนาะ จะได้กำไรสักเท่าไหร่เนาะวันนี้ บอกเลยว่าหนุ่งหนิงพอใจมากที่เล่นรอบที่แล้วนะ ไอ้จ้า scatter อีกแล้วทุกคน โอ้ยสงสัยวันนี้จะแตกดีกว่าคราวที่แล้วนะหนุ่งหนิงว่า ลงค่อนข้างติดกันเลยอะ อีกเจ็ดรอบ แต่หนุ่งหนิงไม่ได้อะไรจาก scatter นี้เลยนะทุกคน สองร้อยยี่สิบแปดแล้วหนุ่งหนิงอุ้ยหูยนาฬิกากับตะขอหนุ่งหนิงได้มาเก้าร้อย คูณสิบห้าไปแล้วนะ ก้อนโตหนุ่งหนิงได้เท่าไหร่ รางวัลเมกาหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะทุกคนนะ ไปอีกสามครั้ง ตอนนี้ก็เดิมพันอยู่ที่สี่สิบนะ ได้ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ มาคูณเก้า หนุ่งหนิงไปถึงแค่คูณเก้าเองนะ รอบนี้ scatter ที่หนุ่งหนิงบวกได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยแปด บาท วันนี้ทุนหนุ่งหนิงเติมมาสองร้อยกว่าเนาะ ก็กลางๆนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ เอ้ยได้อยู่นะเนี่ย สามพัน กว่า ช่วงเวลาที่หนุ่งหนิงเล่นก็เหมือนเดิมนะคะ เที่ยงถึงบ่ายโมงเนาะ เผื่อใคร เห็นแบบเออหนุ่งหนิงแตกดีทุกคลิปเลยไม่บอกเวลาเลยอ่าหนุ่งหนิงก็บอกให้แล้วเนาะ ไอ้จ่าได้ก้อนโตทุกคน หนึ่งพัน บาท โอ้โห บวกดีมากวันนี้ Captain's Bounty นะ ต้องไปลองเล่นดูนะทุกคน แต่ก็ไม่แนะนำให้ เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับชมนะจ๊ะ อุ้ย scatter อีกแล้วทุกคน อือมา หนูหนิงได้ scatter มาสิบครั้งอีกแล้วนะ โอ้โห เว็บที่หนูหนิงเล่นมันแตกดีจริงๆนะทุกคนนะ เผื่อใครสนใจหนูหนิงก็ให้ลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะ สบายๆ คลิปนี้ เอ้ย เอ่อ เว็บนี้แตกดีนะ เว็บที่หนูหนิงเล่นแบบประจำเลย ดูสิวันนี้ได้มา หกพัน แล้ว เก็บคูณหกได้ขวดน้ำมา พันสองร้อย บาท เอมาคูณสิบห้าแล้วอ่ะ อื้อหือวันนี้บวกดีมากหนูหนิงบอกเลยถึงหนูหนิงจะดูไม่เป็นนะ โอ้โหไอ้จ้ะได้เมกามาหมื่นหนึ่ง โอ้โหทุกคน พอหนูหนิงยิ่งเล่นเดิมพันสูงเนาะ อ่าได้บวกมาก็ยิ่งเยอะนะ สำหรับพวกเกมที่แบบว่ามีไหลแบบนี้นะ เล่นเบสสูงสบายหนูหนิงบอกเลย มีเพิ่มเป็นสี่ร้อยเลยนะเดิมพันตอนนี้ น่าจะเล่นแค่นี้แหละ <laughs> บอกเลยว่าช่วงหลังๆวันนี้หนุ่งหนิงค่อนข้างที่จะแบบว่า เล่นหนักขึ้นแล้วนะทุกคนเพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจนะกับเว็บที่หนุ่งหนิงเล่น อุ๊ยไอ้จ้ะได้ scatter อีกแล้วเห็นไหมทุกคน บอกแล้ววันนี้แตกดีนะช่วงเวลานี้ที่หนุ่งหนิงเล่นนะ โอ้โหไอ้จ้าสามหมื่น โอ้โห บวกดีมาก วันนี้หนุ่งหนิงได้มาสี่หมื่นหกแล้วไม่น่าเชื่อเลย โอ้โหเมื่อวานได้ไม่ขนาดนี้เนาะที่เล่นเกมนี้ไปนะ ทีสุดท้ายแล้วหนุ่มหนิงไม่ได้อะไรแล้วนะไม่เป็นไรบวกมาหุยไอจ่าสามหมื่นหนึ่ง โอ้ย โอ้โหวันนี้บอกเลยว่าบวกมาเยอะมากทุกคนหนุ่มหนิงได้มาสามหมื่นหนึ่ง ไปต่อคูณหนึ่งนะค่อยๆเก็บไล่คูณไปใหม่นะ อืม แต่ก็มีอีกเกมหนึ่งที่หนุ่มหนิงว่ามันก็น่าเล่นเหมือนกันก็คือเป็นเกมคล้ายๆเกมนี้แต่ว่าเป็นตัวมาสคอตผู้หญิงเนาะ เป็นกัปตันแต่ตัวผู้หญิงอะโจรสลัดผู้หญิงอะนั้นหนุ่มหนิงว่าก็น่าเล่นเนาะเดี๋ยวมีโอกาสหนุ่มหนิงจะลองทำดู จะลองเล่นดูแล้วกันเนาะ อุ๊ย ได้ตะขอมาสี่ร้อยตอนนี้เก็บคูณสองมาโอ้แต่หนุ่มหนิงได้ ไม่ขึ้นไปเลยอะ คูณสามแล้ว ได้มาอีกสามร้อยบาทหนุ่มหนิงได้มาสองพันเก้าร้อยนะทุกคน เกมนี้ก็จะมีคูณหนึ่งคูณสองคูณสามแล้วก็คูณห้านะไม่รู้คูณสี่หายไปไหนเหมือนกันหนุ่มหนิงก็ไม่เข้าใจนะ เอออ่ะหนุ่มหนิงได้ scatter มาอีกสิบครั้งนะทุกคน โอ้โหเอาเรื่องสุดๆวันนี้บอกเลยว่าเลิศมากเกมนี้แตกดีมาก บอกเลยว่าเว็บที่หนุ่มหนิงเล่นค่อนข้าง มั่นใจได้นะแต่หนุ่มหนิงให้ลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิม โอ้โหดูสิวันนี้หนุ่มหนิงได้มาห้าหมื่นกว่า โอ้ย ได้คูณสิบห้าเก็บมาได้หมื่นสองทุกคนก้อนโตมา โอ้โหเลิศ หนุ่มหนิงเก็บคูณเก้ามาแล้วได้คูณสิบห้าไหม หนุ่มหนิงบอกเลยว่ามันดูยากอะทุกคนเกมนี้หนุ่มหนิงพยายามจะดูแล้วนะ สี่พันห้าร้อยบาทโอ้โหไอ้จ้ะโอ้โหได้มาหมื่นหกเลยอะทุกคนบวกมาเยอะมาก หนุ่มหนิงบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้หนุ่มหนิงดีใจมากกำไรมาแปดหมื่นสองไปแล้ว โอ้โห เก็บมาคูณหกแล้วนะ คูณเก้าได้ไหมไม่ได้ นาทีสุดท้ายแล้วรอบนี้หนุ่มหนิงก็ได้บวกไปอีกสามหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบบาท โอ้โหวันนี้ถือว่าเยอะมากทุกคนหนุ่มหนิงได้มาแปดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสองนะวันนี้เติมมาก็สองร้อยกว่าบาทถือว่าคุ้มค่ามากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวลิงก์เนาะเว็บที่หนุ่มหนิงเล่นนะมีความเชื่อถือได้ก็เดี๋ยวหนุ่มหนิงให้ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย